พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 13 การลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 วันนี้ EP 1 มาเรียนรู้เรื่องการลบจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายขั้นตอนการลบจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ 2. หาผลลัพธ์ของการลบจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญ การหาผลลบของจำนวนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมมาช่วยในการหาคำตอบได้ ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆเตรียมแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ 74 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ มาตรวจความถูกต้องแบบฝึกหัดหน้า 98 เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ หากเด็กๆนะคะ แต่งประโยคสัญลักษณ์การบวกนอกเหนือจากนี้นะคะ ไม่ผิดนะคะ โจทย์กำหนดประโยคสัญลักษณ์ 45 บวก 30 แต่งได้ดังนี้นะคะ ยุทธพงศ์มีเงิน 45 บาท แม่ให้เงินอีก 30 บาท ยุทธพงศ์มีเงินทั้งหมดกี่บาท เด็กๆมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลนะคะ ภาพแรกนะคะ แทนเงิน 45 บาท ซึ่งยุทธพงศ์เนี่ยมีเงิน 45 บาท ภาพที่ 2 นะคะ แทนเงิน 30 บาท ซึ่งแม่ให้มาอีก 30 บาท จากโจทย์ถามว่ายุทธพงศ์มีเงินทั้งหมดเท่าใด ใช่ไหมคะ ภาพที่ 1 และภาพที่ 2 ต่อกัน เราจะใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ โดยเขียนแสดงวิธีทำดังนี้ ประโยคสัญลักษณ์ 45 บวก 30 เท่ากับเท่าใด วิธีทำนะคะ บรรทัดแรกเขียนยุทธพงศ์มีเงิน 45 บาท บรรทัดที่ 2 นะคะ แม่ให้เงินอีก 30 บาท เมื่อเด็กๆนะคะ หาคำตอบโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยเสมอเลยนะคะ 5 บวก 0 เขียน 5 ในหลักหน่วย เขียน 5 ในหลักหน่วยนะคะ 4 บวก 3 เท่ากับ 7 เขียน 7 ในหลัก 10 ดังนั้นยุทธพงศ์มีเงินทั้งหมด 75 บาท ในข้อนี้นะคะไม่ว่าเด็กๆจะแต่งโจทย์นะคะเป็นสถานการณ์แบบใดแต่คำตอบต้องคือ75 บาท มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันนะคะ75 มากกว่า 45 และ 30 ดังนั้น 75 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรื่องการลบจำนวนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวม จากโจทย์นะคะหาผลลบของ 99 ลบ 7 ดังนั้นนะคะเด็กๆมาเขียนจำนวน 99 ในรูปแบบความสัมพันธ์ของส่วนย่อยและส่วนรวม จำนวน 99 เขียนส่วนย่อยได้ดังนี้ 90 กับ 9 จากนั้นนะคะนำ 9 ลบ 7 เท่ากับ 2 ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งคือ 90 บวกนะคะผลลบคือ 2 เท่ากับ 92 จะได้ว่า 99 ลบ 7 เท่ากับ 92 เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ จากโจทย์หาผลลบของ 58 ลบ 3 เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาเขียนจำนวนแบบส่วนย่อยของและส่วนรวมของจำนวน 58 กันนะคะ จะได้ 50 กับ 8 จากนั้นนะคะนำ 8 ลบ 3 ผลลบเท่ากับ 5 ส่วนย่อยอีกหนึ่งส่วนคือ 50 บวกด้วยผลลบอีก 5 50 บวก 5 เท่ากับ 55 ดังนั้น 58 ลบ 3 เท่ากับ 55 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 111 เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันนะคะ 97 ลบ 3 จากโจทย์นะคะ เขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน 97 มาให้เด็กๆแล้วนะคะ จะได้ 90 กับ 7 จากนั้นนะคะนำ 7 ลบ 3 เท่ากับ 4 ส่วนย่อยอีก 1 ส่วนคือ 90 บวกกับผลลบนะคะ คือ 4 90 บวก 4 เท่ากับ 94 ดังนั้นนะคะ 97 ลบ 3 เท่ากับ 94 เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ มาหาผลลบของ 68 ลบ 4 จากโจทย์นะคะ เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน 68 มาให้เรา จะได้ 60 กับ 8 นำ 8 ลบ 4 เท่ากับ 4 เด็กๆดูนะคะ ส่วนย่อยอีก 1 ส่วนคือ 60 นำ 60 บวกกับผลลบคือ 4 ก็จะเท่ากับ 64 ดังนั้น 68 ลบ 4 เท่ากับ 64 เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ 3 59 ลบ 30 จากโจทย์นะคะ เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน 59 มาให้ 9 กับ 50 ดังนั้นนะคะ 50 ลบ 30 เท่ากับ 20 ส่วนย่อยอีกหนึ่งส่วนหนึ่งคือ 9 9 บวกกับผลลบนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 29 ดังนั้น 59 ลบ 30 เท่ากับ 29 เด็กๆมาหาคำตอบข้อต่อไปกันต่อนะคะ ข้อ 4 จากโจทย์นะคะ 71 ลบ 40 เขียนความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมของจำนวน 71 มาให้ 1 กับ 70 จากนั้นนะคะนำ 70 ลบ 40 เท่ากับ 30 ส่วนย่อยอีกหนึ่งส่วนหนึ่งคือ 1 บวกกับผลลบ 1 บวก 30 เท่ากับ 31 ดังนั้น 71 ลบ 40 เท่ากับ 31 มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การหาผลลบของจำนวนสามารถใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมมาช่วยในการหาคำตอบได้ เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้า 102 นะคะ ข้อย่อยข้อ 1 ถึงข้อ 3 และเข้าไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ